สวัสดีครับมาพบมาพบกับช่อง UZone Channel อีกครั้งครับ ช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยครับทางแอดมินก็เว้นระยะห่างในการ รีวิวนะครับ แล้ววันนี้ก็มาได้ หูฟังชนิดใหม่ครับ Buds Live Galaxy Buds Live นะครับ Galaxy Buds Live นะครับ ที่ได้มามีสองสีนะครับก็อันนี้เป็นสี Mystic Bronze ก็คือออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็นี่เป็น Mystic Black นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็เป็น Mystic White นะครับซึ่งก็ไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้ซื้อมาเองนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ อ่า กล่องสีดำนี้ยังไม่แกะซีลนะครับแต่ว่านี้แกะพลาสติกออกไปแล้วครับแต่เดี๋ยวเรามาแกะข้างในพร้อมกันนะฮะ แกะข้างใน ซื้อมาวันที่ห้าธันวาคมครับเขียนมาแล้ว อันนี้อาจจะเป็นเครื่องอจากนอกนะครับอาจจะมีภาษาจีนนะครับ เครื่องเครื่องนอกนะครับสเปคด้านข้างด้านหลังนะครับจะเป็นหูฟังนะครับ เรามาดูกล่องสีดำดีกว่านะครับ ภาษาจีนอ่านไม่ออก <laughs> หูฟังจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า earbud นะครับ Ergonomic Fit นะครับที่ทำมาเพื่อพอพอเหมาะกับหูครับกับสรีระของหูนะฮะ แล้วฟังได้ หกถึงยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับเมื่อ ต่อต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับได้หกชั่วโมงนะครับได้หกชั่วโมง แล้วก็ชาร์จได้อีกประมาณสามรอบครึ่งกว่านะครับก็ประมาณครบประมาณยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ประมาณสามรอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับอยู่ที่การฟังด้วยครับว่าเราใช้ ฟังอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รับสายได้นะรับสายได้โทรออกรับสายได้แล้วก็ อันนี้รุ่นนี้จะมาดีนะครับมี เอ เอ็น ซี คือ Active Noise Cancellation นะครับหรือ เอ เอ็น ซี ครับคือตัดเสียงรบกวนจากภายนอกบางคนต้องการฟังเพลงแบบเงียบๆสงบนะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับซึ่งจะใช้กับแอป Galaxy Wearable นะครับซึ่งเราจะจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ Sound by เอ เค เจ นะครับเอ่อ เอ เค จี นะครับซึ่งทำงานคู่กันมานานไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าหูฟังก็ตามนะครับจะเป็น เอ เค จี นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าสั่งมาจากนอกก็ส่งไปทางน่าจะส่งขายไปทางยุโรปนะครับเป็นสีดำนะครับยังไม่แกะสี เป็น Mystic Black เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาแกะสีน้ำตาลนี่ครับ Mystic Bronze Mystic Mystic Bronze นะครับ Bronze เดี๋ยวเรามาเก็บกล่องนี้กันฮะ ตั้งโชว์ สีน้ำตาลแล้วก็พัดแกะพลาสติกนะครับ กล่องก็เล็กกระทัดรัดเท่าฝ่ามือนะครับ ไม่ใหญ่มาก อ่าปึ๊บ เปิดมาแรกจะเป็นอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ อ่านี่เป็นสวยมากครับ เป็นสี Mystic Bronze นะครับสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลหน่อยนะฮะสีน้ำตาลบรอนซ์แปลว่าสีน้ำตาลนะครับ อ่าเอาไว้ก่อนนะฮะแล้วนี้จะเป็นหน้าสายชาร์จนะครับ อ่าซึ่งอันนี้มันที่ขายในต่างประเทศจะไม่เหมือนกับในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยอาจจะที่ชาร์จเนี่ยอาจจะยาวกว่านี้นี่ที่เขาให้มานะครับอาจจะสั้นหน่อยแต่ก็เป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับแต่ว่าสายสั้นไปหน่อย แล้วอันนี้สำคัญ สำหรับ เปลี่ยน เขาเรียกว่า เปลี่ยนหูจุกนะครับว่า ใครหลวมนะครับ อันไหนหลวมเขาก็ใส่นี่ไปแทนนะเพื่อจะให้เหมาะกับหูนะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรครับ นะฮะ เก็บอุปกรณ์ก่อน ในกล่องเครื่องมือ มีอะไรมาบ้างนะฮะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาเวียดนามเนี่ยครับเพราะว่าผลิตในเวียดนาม เรามาดูคู่มือ นะครับเป็นคู่มือ ในวิธีการใส่นะครับ อันนี้ด้านในนะครับตัว speaker นะครับด้านนอกจะเป็นแบบนี้ตัวอันนี้เป็นหูฟังอันนี้ตัวเป็นตัวตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จสองจุดเนี่ยซ้ายขวาเป็นตัวที่ชาร์จ เวลาเราใส่เราใส่ให้ด้าน นี้ลงไปที่หูก่อนแล้วก็ นะแล้วดันเข้าไปให้เหมาะสม เวลาทัชนะเราจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรง ตรงปลายยอดของ หูฟังนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดู มาดูนะครับหูฟังกัน นะสวยมากฮะนะดูซูมชัดๆแบบ แบบนี้มันมีเหมือนมีเกล็ดนะเหมือนมีเกล็ดแบบ มันเรือนแสงครับโดนแสงจากโคมไฟแล้วมันสวยมากครับอันนี้จะเป็นเห็นได้ชัดครับเป็น Samsung Sound by เอ เค เจ เอ เค จี นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสถานะว่ากำลังทำงานอยู่ไหมหรือกำลังชาร์จอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอักษรนะอ่า ผลิตอยู่ที่ไหนมีความจุเท่าไหร่นะครับเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรามาเปิดดูข้างใน พอเปิดปุ๊บนะแปลว่าแบต แบตสีเขียวเนี่ยนะจะหมายถึงว่าแบตเต็มนะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีไฟสามสถานะก็คือแบตสีเขียวนี่เต็ม แบตสีเหลืองถ้าเป็นแบตสีเหลืองนี่ก็คือมันจะเหลือประมาณ อยู่ระหว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เห็นจะเห็นไฟสีขาวๆนะครับจุดๆคือกำลังทำงาน นะนี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์เวลาเราต้องการ เปลี่ยน เปลี่ยนหยุดแล้วกดตัวนี้นะครับมันจะมีคำฟังก์ชันคือหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งกดสองครั้งกดสามครั้งนะครับ เราลองดูคู่มือนะครับ เรามาดูหูฟังนี่หูฟังด้านซ้ายนะครับอันนี้เป็นตัวชาร์จนะอันนี้เป็นลำโพง speaker นะครับ speaker มีสองตัว ส่วนข้างนอกจะมีตัวหนึ่งครับตัวตัวลำโพงนะครับ เห็นไหมครับลำโพง ดังนั้นลำโพงจะมีสามตัวไอ้พวกนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเวลาเรากดปุ่มหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหมายถึงอะไรครับ หนึ่งครั้งหมายถึงหยุด หยุดเล่นเพลงหรือว่าเล่นเพลงนะครับถ้ากด double tap คือสองครั้งสองครั้งนะครับคือเล่นเพลงต่อไป หรือรับสายโทรศัพท์หรือวางสายโทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่กดสามครั้งนะ เล่นเพลงก่อนหน้านี้นะครับมีแค่นี้เองครับมีสามคำสั่งหนึ่งครั้งสองครั้งและสามครั้งนะครับลองดูในคู่มือได้นะครับในคู่มือ อ่าในคู่มือนี้นะฮะ อ่าปึ๊บ สวยมากครับเล็กเบาเบาจริงๆครับ เบาเบามากนะ แต่ที่สำคัญคือเวลาคนช่วงนี้ครับบางคนเนี่ยอาจจะเหงื่อเหงื่อออกจากมือบ่อยเวลาจับเนี่ยมันจะมีรอยนิ้วมือเพราะว่ามันจะลื่นๆนะฮะ เห็นไหม มันจะลื่นๆนะมีเหงื่อหน่อย นะดังนั้นต้องคอยเช็ดนะครับต้องคอยเช็ดแต่ว่ามันก็กันเหงื่อกันอะไรได้ระดับหนึ่งนะครับเป็น ไอ พี เอ็กซ์ นะครับในค่าระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สามารถกันเหงื่อแต่ว่าไม่สามารถที่จะไป จุ่มน้ำนานๆหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าจุ่มน้ำลงน้ำนานๆนะฮะ แล้วน้ำหนักเนี่ยคือประมาณ ห้าจุดหก กรัมนะครับ ห้าจุดหก กรัมหูฟังนะครับ ถ้าน้ำหนักทั้งกล่องเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดสอง กรัม ขนาด driver สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะบอกไปแล้วนะครับ รองรับ Active Noise Cancellation นะครับ เสียงรบกวนเอออีกอย่างนะครับที่บอกว่าตัวนี้ครับอะไรเพิ่งเห็นนะครับ เราสามารถนี่ฮะ เราสามารถดึงอันนี้ออกนะครับ แล้วเอานี้ใส่แทนอันนี้อาจจะเล็กไปสำหรับหูของคนที่ใหญ่ เราก็เอาใส่อันนี้ครับเพื่อที่จะให้มันใหญ่พอพอดีกับหูของแต่ละคนนะครับกับสรีระของคนนะครับเขาให้มาอันหนึ่งอันหนึ่งอันนะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็มาชุดหนึ่ง ครับ วันนี้ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับแล้วก็อย่าลืม ไปทดลองดูนะครับชอบไม่ชอบลองไปที่ช็อปดูก่อนก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อมานะครับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ